อ่าสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ
มอบ
ตอนนี้พี่แซมก็มา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แห่งานนะคะอยู่ที่
วัตถุมงคลให้แก่ พี่
บ้านโนนสว่างนะคะตำบลบัวลายนะคะอำเภอบัวลายนะคะ
คุณน้องแล้วก็ขอคุณตาคุณยายนะคะแล้วก็ขอให้
นี่มีญาติพี่น้องนะคะมาบูชา
อ่าพ่อพลายแซมสั้น
อ่าวัตถุมงคลจากพี่แซมนะคะนี่
จงประสิทธิ์เมให้เขาด้วยเถิดจะ คิดการสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาการเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกล
ซึ่งตรงนี้เราก็เป็นที่พักนะคะก่อนรอแห่ตอนบ่ายนะคะ
เจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงาน
อืม พี่ๆน้องๆมาบูชาวัตถุมงคลของพี่แซมนะคะนี่
ไม่ว่าจะสิ่งงานสิ่งใดก็ขอให้ประสิทธิผลทุกสิ่งทุกอย่างขอให้พ่อพลายแซมสั้น
อาจารย์หยองกำลังปลุกเสกนะคะ
จงประสิทธิเมให้ด้วยเถิดสาธุสาธุพุทธังประสิทธิมังสิมีสังฆังประสิทธิเมสมังสมังห้องสมังไหล ไหลทองทองไหลมาเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึงอึ้งตึงเด้อสาธุสาธุ
อ่าตอนนี้ให้พี่แซมปลุกเสกให้นะคะ
มามา
พ่อใหญ่ถามมารับหมองนี้เลยพ่อใหญ่ เดี๋ยวให้สร้างมอบให้
อันใดเป็นของผู้ใดเนาะ
เอาชิ้นแรกก่อน
อ่าชิ้นแรกก่อนครับให้ของผู้ใดก่อนนะครับ
เอาอันหางอย่างเดียว
ชิ้นใดนี่ คนหางเดียวมาเดี๋ยวให้ผู้เป็น นั่นกันเนาะผู้เป็นหลายคนเนาะ
อ่ามอบเป็น
จ้ะ
อืม เห็นบ่ครับนี่เนาะ
ของหนูอันน้อย
อันน้อย
อันน้อย
อันน้อยเนาะครับแล้วก็หางสร้างพวงหนึ่งพวงอันใดเนาะ
อัน
นี่เนาะ
พวงเอามันบ่คือกันบ่ค่ะ
คือกันนั่นแหละ
คือกันนั่นล่ะ
หลวงปู่กับอันนี้ของ
<laughs>
โอเคครับ
หนูหลวงปู่กับอัน
อ่ะถือไว้ก่อนจะ <coughs> มาแซมสั้นมานี่เร็วลงมามา
อ่าพี่แซมมอบให้นะคะ
<coughs> มาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลงมานี่ก่อน
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนพักก่อนอ่ามอบอ่าวัตถุมงคล ให้กับพวกพี่ก่อนนะ
อ่านั่งทารับเลยจ้ะ
เดี๋ยวก่อนโอ้ยขอกินกันจะค่ำเลยก่อน
เอากินก่อน
ยังแสบอยู่
<laughs> อาจารย์แซมยังยังอร่อยกับต้นไผ่อยู่นะ
มาเลยมามานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังไม่จับเลยมอบให้เขาก่อน อ่ะมอบเลย อ่า
อ่าสาธุสาธุนะคะ
สาธุอ่ะ
ทำมาค้าขาย คล่องเจริญรุ่งเรือง
ตบหัวให้ลูกซ้ายเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอามอบมอบของก่อน
อ่ะลงมาลงไป อ่ะเลือกของผู้ใดเนาะนี่เนาะ อ่ารับรับครับรับเอา
ตะขอเออ
เอาของเงิน
รับมารับก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวรับกันแล้วละเออเอามา มามา พี่เซมาเลยก่อนได้ที่ฝ่าติโน
อยากกินตุดไผ่เหรอพี่เซม
เซมาลูกเซมามอบให้พี่เขาลูก ไป
อ่าสาธุนะคะ
ไป เออมา ตะขอหน่อยครับตะขอหน่อยมาเลยมามาพี่เกาะต่างให้พ่อเออเออเออ
เอาพ่อใหญ่ อืม
ไปฟ้อนดีแล้วเขา
เออมามาหนึ่งด้วยมาเลยพี่มาอย่าฟ้าอย่าฟ้าเดี๋ยวข้างพี่ก่อนมามามา เก็บลูกเก็บเออส่งให้พ่อใหญ่ลูก เอออ่ะ
เออ อ่าบูชาของวัตถุมงคลจากพี่แซมไปแล้วเขาให้ทำมาค้าขายขึ้นนะคะอ้าว
สู้ มา อ่ะ มา ไหนพอได้จะลงมานี่เออลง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 
นั่งลงก่อนให้ช้างเคาะหัว
เอาให้ตกให้มันตกหัวจะบานั่นน่ะ
บ่กลัวบ่กลัวเพิ่นให้พรลูกเพิ่นให้พร
อ่ะเบอร์ซื้อบน
อืม
บ่ได้พออีกเด้
มาใกล้ลูกเบอร์ซื้อบนเข้าหัวลูกมา
อ่ะอ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นก็อยู่นี่
อ่ะเบอร์ซื้อบน
มามามา
เบอร์ซื้อไปเคาะไป
เพราะไทยแน่ลาไทยนะ
เคาะไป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 เออเคาะไปเบอร์ซื้อบน
ไทย ถอย
ตบมันแง่งเลย
เบอร์ซื้อบนเคาะไป
ไม่กล้าพี่แซมไม่กล้าเกาะหัวพี่แซมไม่กล้า
เคาะไปเคาะไปเคาะไป เคาะไป
ยับไป
เกาะหัว
เคาะไปเคาะไปลูกเคาะไป
เคาะอ่ะ
อ่าเร็ว
มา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 เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
ก้ม
เข้ามาลูกเข้ามาใกล้ลูกลูกเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
ใช่ไหมลูก เขายังไม่
กลัวเนาะโอ้
กูยานกระยาน
ว่าเป็นหยังหาพอแล้ว
อ่ะมา อ่ะสา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ธุ
เงี้ยวแตกเงี้ยวแตก
เดี๋ยวค่อยไปหลอดท้องก็ได้ย่ำไปนั่น
โอ้ยย่านเฮ็ดหยังเห็นบ่
โอ้ย่าน
นั่นเกลียวเห็นเกลียวสร้างวะนั่น
เพิ่นนั่นเอิ้นน่ะเพิ่นน่ะโอ
อ๋อ
เห็นว่าเกลียวส้ร้างอ่ะ
เคยเห็นบ่เออ
ถ่ายแม่ละถ่ายแม่บ่เห็นง่ายๆเด้
โอ้พี่เซมโอ้โหอาปากกิน
มามาฝากสวนเพิ่นดอก
นะครับมามายืนถ่ายรูปน้ำกันก่อน
กิน กอไผ่นะคะ
มามาอีหลาถ่ายให้แหน่
มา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 
อ่า ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มามาโฮมกันโฮมกันมา มาเข้ามาผู้ใดยืนตรงกลางนี่ก็ได้มา
อ่ะเอา
มาเข้ามาถอยถอยมาถอยมาถอยมาเออครับ
เออ
เอา กูบ้าว่าพี่
มามึงเจ็บมึงยังเงาแตก
เอา
อ่ะมองกล้องลูกมองกล้อง
นิ่ง
โอ้ สวยสวยค่ะ สวย
นิ่งลูกนิ่ง
เอา
อืม จะได้ก็ติดตาม
ได้ปะครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามเบิ้งเจ้าของน้ำช่องได้เด้อจ้าเด้อ
ครับ เดี๋ยวมาพี่กองไอ้กองกันมามานี่มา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 
ในช่องแซมซั่นขวัญเมือง
มามามาพี่มา มามา มาพี่มาลงมามาพี่มาพี่อ่า
อืม
เงินก็ต้อง ขอสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อขอพายเอ้ยสาธุสาธุ
อืม โอ้นี่คือลูกไส้อยู่บ้านเลย
คุณยังสี่แหละดิ
คนแบบนี้เลยนี่
นามสกุลหนูก็รักสร้างเด้อค่ะ อีหลีเด้อ
อันนี้ฝากฝากช่องเลยเด้อจ้ะขัดอยากเบิ่งเจ้าของ
จ้า ช่องอีหยังก็
พลายแซมซั่นขวัญเมือง
อ๋อจ้า
ในช่อง YouTube นะ
จ้าจ้าเดี๋ยวเสียเสียให้
<laughs> ถ้าอยากเบิ่งเจ้าของแล้วนะ อ่าตอนนี้พี่แซมก็ได้พักแล้วนะคะ อืม ที่พักพี่แซม โอ้โห วันนี้กอไผ่สองกอใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ เล็มหญ้านะคะหญ้าวัว ชอบมากเลยดู อืม ควาน
โอ้เพิ่นเศร้าอันนี้มื้อเช้านี่เพิ่นเศร้าบ่ถึงเนาะ
ช้างก็ได้กินแล้ว
เองอ่ะ
บักแตง
เจ๊เจ๊
นี่เด้นี่
เสียงยังอ่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาควานค่ะอ่ะ
เนี่ยเนี่ยหน่วยหนึงเออเนี่ย
ควานรู้สึกว่าอิ่มแล้ว
ควานอิ่มแล้ว โอ้ดูอาหารการกินเยอะค่ะโอ้เจ้าภาพต้อนรับอย่างดีมากเลยนะคะ
เศร้าบ่ถึง
ตอนนี้ อยู่ที่บ้าน
ผมว่ามันหยัง
นนสว่าง
โนนสว่างนะพญายโนนสว่างตำบล
หมู่หกบัวลาย
บัวลายอำเภอบัวลายนะคะนี่ทั้งช้างทั้งควานโอ้โห
จังหวัดนครราชสีมา
ตอนนี้พี่เซมวันนี้จะ โชว์ตัวรอบบ่ายนะคะ วันนี้ก็ช่วงพักกลางวันก็จะถ่ายคลิปไว้ให้ชมนะคะ ชมย้อนหลัง
เออ
กินเนี่ย ที่เดี๋ยวมันเผาอยู่
โอ้ตะกี้นะ
ผู้ใหญ่บ้านนั่นไล่สดให้เพิ่นนั่นน่ะ
โอ้อันนี้ถ่ายคลิปไว้อยู่ปะไง
เฮ้ย
หาพี่แซมกินแตงแล้ว
เพิ่นไทยอยู่
ได้ได้ได้
เออนั่นไทยแล้วแน่นั่น
โป้เราเคยแอมปะ
หึ
โป้เราแอม
โบแอม โอ้ได้กินแตงด้วยค่ะดู
โอ้จะสู้ก่อนแม่มันน่ะ
อืม
ครับวะ
ถูกใจเลยทีนี้
นี่ชอบด้วยเลยจิ
เออ
โอ้ครบเลย
วันวัน เขามาสร้างเขาเขาหาอันนั่นเขาหาอันแตงมันของเจ้าเนี่ย
บักแตงอ๋อ
เออแล้วถ่ายภาพไล่สดให้
ตอนนี้ก็ถึงเวลาพลายสอนนะคะเมื่อ
เออย่อลงเนี่ยมาถึงนะ
พลายแซมได้กินแล้วพลายสอนกำลังได้เติมนะคะ เติมอะไรวันนี้ นมยาว
น้ำยีน
นมยาวค่ะนมยาว แซ่บบ่ น้ำคือใสเถอะ
แซ่บครับแซ่บหลาย
ใสแต่แซ่บติ
ถึงหลายหญ้าจะบ่เกิดละ
ครับ
โอ้
เออไม่กินรอด
น้ำใสแต่แซ่บนะคะ
ก็ซื้อดอกผลิตด้วยนะ
มีทั้งลาบก้อยทุนทุกอย่างค่ะ ทั้งขนมหวานนุ่นด้วยน้ำยาในหม้อ
เสียตรงนี้แหละครับเสียตรงเดียวเนี่ย
เสียตรงอะไร
กินได้น้อย
กินได้น้อยโอ้ <laughs> แซ่บแต่ว่ากินได้น้อย
เสียตรงเดียวกินได้น้อยแล้วอ่ะ
อืม
เออ บ่หวานพอไง
อืม
กินหลายบ่ได้
คุ้มเขาคุ้มน้ำครับ
คุ้ม โอ้นี่มี เอฟ ซี ตัวน้อยมาเยอะอีกแล้วค่ะ
ใช่เขาเนี่ย
นี่นี่คือมัน ส่วนน้อยค่ะเมื่อเช้ามาเยอะมาก
ยกมือยกมือละยกมือยกมือเพิ่นไล่สดให้นั่น
แต่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายนะคะ
ตอนมา
อืม เพราะว่าผลัดเปลี่ยนกันมาดูพี่แซมกันหลายรอบ
เป็นอย่างเจวิตัดบุญนะ
ไล่ไปทั้งพี่นะอ่ะ
ฮะ
อืม
อืม อืมนี่ก็พ่อใหญ่เป็นเจ้าภาพเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
เป็นเจ้าภาพอยู่ที่บ้านโนนสว่างนะคะท่านใดสนใจก็ ติดต่อช้างเฮได้ค่ะพี่แซมยินดีให้บริการค่ะ
ว่าแม่เจ้าคือจังสันเด้กระโดดขึ้น
คุณโอ้กระโดดขึ้นเลย โอ้ดูพี่แซมกินอย่างอร่อยค่ะพักผ่อนสบายค่ะวันนี้อากาศไม่ร้อนตอนนี้ครึ้มแล้ว
เอาปะเอาไปไก่มันเด้อ ไก่มันไอ้เบิกเจียวเด้อ
อ่ะตอนนี้เขาก็พักค่ะ
เจ้ากินข้าวจ้ะ
อืม เวลาพลายสอนเรากินแล้วเรา ไม่ควาน โอ้ อะไรนะเรียกอะไรนะ
อ่า
ปูงบินตำ
เจ้าอาน้องน้ำ
เติมบินเติมบินตำ
น้องน้ำที่เรา
ปูงบินตำโอ้โอ้พี่เซมซาวอะไรคะซาวอะไรอยากกินข้าวเหนียวด้วยเจ้า
อืม
สานาก็ได้มา
<laughs> นู่นนู่นนะ
พอเจอกันในน้ำมาบูชาเอา
เฮ้ย
ถอยถอยเอาไปให้พี่แซมกินหน่อย
มาเนี่ยนะ
ให้พี่แซมกินข้าวเหนียวหน่อย
มาใช่ไหมเนี่ย
มันผูกแขน
อู้วันโอ้นู่น ขวานโยนโยน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวแล้ว
ลูกลูก
เอาเอาเอาหาข้าวเหนียวไม่เจอ
ไปมอบให้ลูกผูกแล้วเออมอบให้ลูกผูกแล้วลูกหมอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
มัน
แขน
ได้กิน
มันจะห่อน
นักไปผูก
แล้วค่ะ
อยู่น้อยห่อนจะไปอยู่
ไฟลูกหลานไป ไปมอบไฟหน่อยอย่างนั้นเขากับหัวโต
เตนะว่าเจ้าคันแฮนี่มงอันนั้นจนเต
เตะเราเตะเราแล้ว
ผูกแล้ว
เตแล้วนะอ๋อ
ไป
กันน้องแฮนี่มองน้องอาตามติเตหันยังบุชั่วโมงเดือนสามสิบนาทีนะ
ผูกไฟผูกยังไป
อืม
เตยายเท่าตายายเด้อโอเค
เออ
แม่นักนะจ๊ะไฟนักนะ
โอ้โหมูเซอร์คำเนียน
คนละ
คุณกินอ่อนเนาะ
อืมตัดควง
ช่วงเที่ยงค่อยนั่นนั่นเที่ยง
อ๋อดูพี่เซมค่ะ
เดี๋ยวเป็นเอบ่เนี่ยมาเป็นเอ
เมื่อกี้ได้กินข้าวเหนียวแล้ว
เอก็เป็นเอนั่นอาบน้ำท่าเจ้าล่ะ ต้องเป็นเอ
ไพศาลก็อิ่มแล้วเหลือ แม่ควานค่ะ
โอ้ยยินท่านี่ไง
น้ำจีนเนี่ยเขาทาไป
ฮะนมจีนเขาท่าโอ้ยไพศาลอร่อยนมจีนมากนะคะ
โอ้
แต่ว่ากินได้น้อยเสียดายฮะ
อันนี้น้ำมันยังอะไร นี่ก็ยิงเนี่ย
โอ้เนาะห่างจานนมจีนให้นะ พันเล็กบอกว่าขนมจีนอร่อยมาค่ะหนู
ไม่เป็น
ติดใจติดใจต้องตักอีกค่ะ
มีบาทาด้วยนะครับ
มีบัตร
อืม
โอ้ แซ่บแซ่บ
ของ โอ้ยตัวเครื่องมันอยู่เองอันตัวเซน
เอากินละ โอ้ตะกี้มันหนามมันโน
โอ
ยังก็
้ย
แนวแซ่บเพราะว่า
บ่เห็นตอนติ
ตอนมาเห็นทีหลัง
ก็เบิ่งเอาตัวเอาเบิ่งเอาตัวตอนก็มีเด้
ปุ่นมา
อันนั้นตัวเซนตัวนั้น
เขากินอันเดนเซน มีแต่น้ำก็ยังแซ่บอยู่ที่นี่ไปเห็นตอนทีหลังทีนี่เอา อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ช่องหยังก็ว่าช่องช่องของพวกเจ้านะ
ยังไงก็ฝาก ติดตามอ่ะจันยอง ในช่อง
ช่อง
ช่องที่
พลายแซม
พลายแซมสั้นขวัญ
บอกหลาน
ซั่นขวัญเมือง
เมืองครับ
เป็นฝ่ายวัดมาติดตามมัน TikTok คนนี้ช่อง YouTube นะน้องเกียรติ
ช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ
เอิ้นฟ้าวัดมาไป
กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะอ้าว
เอิ้นฟ้าวัดมาติดตามช่อง YouTube คนนี้ล่ะไป
จันยองสวัสดีค่ะ
ทายเอาอีก เต็มแล้วโทรศัพท์มันจะรูปสร้าง
สวัสดีค่ะ